สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทาง3ตัวบนลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ก็สูตรนี้เดินมาทั้งหมด 4-5 งวดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่นำมาแบ่งปันเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์ครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ เรามาเริ่มจากงวดที่ออก 4821 นะครับ วิธีคิดสูตรแรกนะครับ ก็คือหลักร้อยนะครับ เราจะใช้หลัก ร้อย2ครั้งนะครับ บวก2คงที่นะครับ เราก็จะได้8บวก8เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8บวกเพิ่มอีก8แต้มนะครับก็จะได้6นี่บวกเพิ่มอีก8แต้มนะครับ ก็จะได้8กับ6นะครับ ชุดหลัก10นะครับเราจะใช้ สีม่วงนะครับ ใช้หลัก10นะครับบวก7คงที่นะครับ เราจะได้2บวก7เป็น9นะครับ เราได้901นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับเราจะใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก10นะครับ เราก็จะได้8บวก2ได้01นะครับ พอจับประกบ3สูตรนะครับ8 8 9 0นะครับ8 9 1 8 0 0 8 0 1นะครับ8 1 0 8 1 1 6 9 0 6 9 1 6 0 0 6 0 1นะครับ6 1 0 6 1 1ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก811นะครับก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับเราก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ คือ8กับ6บวก2นะครับอย่าลืมนะครับ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วบวก2คงที่นะครับ สูตรต่อมานะครับหลัก13ตัวใช้3ตัวนะก็คือหลัก10บวกด้วย2คงที่นะ ต่อไปนะครับหลัก10บวกด้วย7คงที่นะครับ ก็1บวก7นะครับก็จะได้890นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ8บวก1เป็น9นะครับเราจะได้9กับ0จาก3ตัวนะ8 8 9 8 8 0นะครับ8 9 9 8 9 0 8 0 9 8 0 0นะครับ แล้วก็6 8 9 6 8 0 6 9 9 6 9 0นะครับแล้วก็6 0 9 6 0 0ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก489ขออภัยนะครับอันนี้จะต้องบวก6นะครับ ขออภัยนะครับอันนี้ต้องบวก6นะครับ ก็จะเป็น4นะครับ8กับ4ขออภัยด้วยนะครับ ก็ อันนี้ต้องเป็นเลข4นะครับ แก้ไขนะครับ ตอนแรกผมใช้บวก8ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยบวก2นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับปรับนะครับอันนี้ใช้เป็นบวก6คงที่ต่อนะครับ นี่นะครับบวก6นะครับ ก็ผลรางวัลก็จะมาออก48904นะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก2นะครับได้0บวกเพิ่ม6แต้มนะครับก็จะเป็น6สูตรที่2นะครับ8บวก7คงที่นะครับ ก็จะได้5 6 7 สูตรที่3นะครับ4บวก8นะครับได้2กับ3ระวังว่าธรรมาออก636นะครับงวดนี้เข้าตัวโตนะครับ663นะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น2 2บวก2เป็น4นะครับ เราจะได้4กับ0นะครับ งวดต่อมานะครับขออภัยครับสูตรที่2นะครับ3บวก7คงที่นะครับเราได้0 1 2และสูตรที่3นะครับ6บวก3เป็น9เราจะได้9กับ0 4 0 9 4 0 0 4 1 9 4 1 0 4 2 9 4 2 0นะครับ แล้วก็0 0 9 0 1 0ขอแพ้0 0 0นะครับแล้วก็0 1 9 0 1 0แล้วก็0 2 9 0 2 0นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก040นะครับ ก็คือ400นะครับ ก็เป็นชุดโต๊ดนะครับ ส่วน2ตัวเราก็จะได้เป็น2ตัวล่างแทนนะครับก็คือ00นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันในงวดประจำวันที่9นะครับหลักร้อยคือเลข0ครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้0บวก0เป็น0นะครับ0บวก2คงที่ได้2นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้2กับ8นะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หรือจะมาหลักไหนก็ไม่ทราบครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรที่2นะครับหลัก10คือเลข4นะครับบวกด้วย7คงที่นะครับ เราก็จะได้1 2 3นะครับ ส่วนสูตรที่3นะครับเราก็จะได้4กับ5นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้2 1 4 2 1 5นะครับ2 2 4 2 2 5 2 3 4 2 3 5นะครับ แล้วก็8 1 4 8 1 5 8 2 4 8 2 5 8 3 4นะครับแล้วก็8 3 5ก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบให้ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับย้ำเตือนทุกคลิปนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอจับ2ตัวก่อนนะครับขออภัยนะครับยังไม่ได้จับ2ตัวนะครับ2ตัวก็จะเป็น4 1 4 2 4 3นะครับ5 1 5 2และ5 3ก็พิจารณากันดูนะครับ2ตัวบนล่างนะครับ หรือใครอยากจับแบบไหนก็ลองตามลองจับกันดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ